มีคดีของคนที่มีชื่อเสียงน่าสนใจนะครับนั่นก็คือหยองลูกหยีนะครับ แล้วก็ยุ้ยญาติเยอะฝั่งหนึ่งเป็น ศิลปินดาราตลกชื่อดังนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่ง ชื่อดังนะคือคุณหยองลูกหยีเนี่ยที่ผ่านมาเราก็เห็นบทบาททางการเมืองด้วยนะครับมีจุดยืนที่ที่ชัดเจนส่วนคุณยุ้ยก็ถือว่าเป็นดาราศิลปินนักแสดงอีกคนหนึ่งที่ อาสาเข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชนเพื่อที่จะ call out เรียกร้องผลประโยชน์ให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่วิกฤตโควิด เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ การออกมา call out การออกมาเรียกร้องให้กับประชาชนแล้วอาจจะมีการ โจมตีตำหนิวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ต้องยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและก็เป็นหน้าที่ด้วยซ้ำไปของประชาชนของพลเมืองที่ต้องกล้าออกมาเรียกร้องวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งตรงนี้เองที่ผ่านมาเวลามีศิลปินดารานักร้องออกมาคอเอาไปถึงรัฐบาลเนี่ยก็มักจะถูกกลุ่มบุคคลที่สนับสนุนและปกป้องรัฐบาลเนี่ยออกมาโจมตี และการออกมาโจมตีนั้นบางครั้งมันก็เป็นการใช้ถ้อยคำวาจาที่ส่อไปในทางเหยียดหรือว่าบูลลี่หรือไม่นะหรือไม่ เพราะล่าสุดเนี่ยหยองลูกหยีเขาต้องเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนที่สภ.บางบัวทองครับ เพราะโดนยุ้ยญาติเยอะหรือว่าคุณจริยาปรีดากูลเนี่ยนะครับแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทดูหมิ่นโดยการโฆษณานะครับ คือคุณยุ้ยเขารู้สึกว่าการที่คุณหยองออกมาตอบโต้คุณยุ้ยเนี่ยจะมีเจตนาปกป้องรัฐบาลหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มันทำให้คุณยุ้ยเขารู้สึกว่า มันเป็นการดูหมิ่น กล่าวหาว่าเธอเป็นนักร้องตกยุคแล้วก็มีถ้อยคำวาจาเสียดสีเหมือนกับเป็นการบูลลี่ทำให้เธอนั้น เอ่อเหมือนกับโดนดูถูกดูหมิ่นทำให้เธอนั้น โดนเกลียดชังอะนะโดนเกลียดชัง หลังจากที่คุณหยองพบกับพนักงานสอบสวนสักประมาณชั่วโมง ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรมาก เท่าที่ทราบยุ้ยก็อยากจะตกลงกับตน ตนก็อยากจะคุยกับน้องเพียงแต่ว่าว่างไม่ตรงกันตนมั่นใจว่าความเป็นพี่เป็นน้องของคนวงการเพลงลูกทุ่งมันน่าจะคุยกันได้มากกว่านี้นะ ถามว่าตนผิดไหมคุณหยองบอกเลยนะว่ายอมรับผิดนะที่ตนพูดแรงอะไรออกไปแต่ตนขอปฏิเสธว่าไม่ได้มีเจตนาไปด้อยค่าหรือว่าบูลลี่อะไรส่วนเรื่องปรับความเข้าใจแล้วแต่ทางน้องเขาเลยสำหรับตนนั้นยินดีพร้อมที่จะขอโทษและพูดคุยเพราะตนก็เห็นยุ้ยมาตั้งแต่เด็กในวงการลูกทุ่งด้วยกันจึงคิดว่าจะมาคุยกันนะ ซึ่งตนอาจจะเป็นคนพูดแรงๆออกไปตามสไตล์อาจจะทำให้น้องไม่เข้าใจและไม่พอใจไม่ได้มีเจตนาใดๆยอมรับว่าพูดแรงไปด้วยอารมณ์และก็ไม่ได้มีเจตนาด้อยค่าน้องพร้อมขอโทษนะพร้อมขอโทษหากมีการนัดหมายตนก็พร้อมเจรจาและก็ขอโทษคุณผู้ชมครับ ก็สรุปคุณหยองก็ยอมรับผิดเลยนะ ยอมรับผิดส่วนคุณยุ้ยล่ะ คุณหยองบอกว่าก็อยากจะตกลงกัน อยากจะตกลงกัน อยากจะนัดหมายกันคือถ้าเจรจาตกลงกันได้ผมคิดว่าป่านนี้คงไม่ต้องแจ้งความ คง คงยกหูโทรศัพท์คุยกันได้ เราในฐานะที่เป็นนักข่าวนะฮะทีมข่าว Easy News EasyYukhon ก็เลยพยายามติดต่อไปที่คุณยุ้ยเพราะว่าก็เคยคุยกันอยู่นะ ทีมงานผมเนี่ยนะติดต่อไปที่คุณยุ้ยแล้วก็แจ้งข่าวเข้ามาในกลุ่มไลน์ของกองบก Easy News เนี่ยนะครับบอกว่า คือคุณยุ้ยญาติเยอะไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ เพราะมอบหมายให้ทนายความเนี่ยดูแลเรื่องนี้แล้วมอบหมายให้ทนายความดูแลเรื่องนี้แล้วเบื้องต้นไม่รับคำขอโทษครับ เอาละสิ ก็ก็คนละอย่างกับที่คุณหยองพูด เออบอกว่าให้ทนายความจัดการไปเลยคุณยุ้ยไม่อยากจะพูดแล้ว และเบื้องต้นนะใช้คำว่าเบื้องต้นนะ ไม่ขอรับคำขอโทษถ้ามีเบื้องต้นแสดงว่ามันอาจจะมี มีต่อกว่านั้นคือที่ผ่านมาเวลาเราเห็นเห็นคดีแบบเนี้ยแบบว่าด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็ไปพาดพิงกันเนี่ยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งสองฝั่งการเมืองสองฝั่งเนี่ยสุดท้ายหลายคดีต้องต้องจ่ายเงินนะ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าคุณหยองต้องจ่ายหรือไม่จ่ายเงินนี่แล้วแต่คุณยุ้ยเขาแล้วแต่กฎหมายเขา แต่ที่ผ่านมาเราจะเห็นคดีแบบเนี้ย เราจะได้ยินคำพูดว่าอะไรนะรับคำขอโทษเป็นเงินสด รับคำขอโทษเป็นเงินสดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องติดตามดูนะครับเคสนี้ว่าคุณยุ้ยจะรับคำขอโทษเป็นอะไร จะเป็นเงินสด หรือ แค่เข้ามาขอโทษขอโพยเพราะถือว่าเป็นคนกันเองคนที่อยู่ในวงการเดียวกันก็ต้องรอติดตามต่อไปแต่เบื้องต้นคุณยุ้ยยังไม่รับคำขอโทษ และผมอยากจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะฮะว่าการที่ประชาชนการที่พลเมืองนี่ผมมีจุดยืนแบบนี้นะครับว่า ผมเป็นนักข่าวและเป็นกระบอกเสียงเขาเป็นกระบอกเสียงก็ชัดก็คือ ผมออกสื่อ มีผู้ติดตามเยอะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกหลายล้านคนเขาไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ เวลาเขาเรียกร้องอะไรออกไปเสียงมันก็เบา คนแบบพวกผมคน ก็พยายามจะเอาเสียงนั้นเรียกร้องไปรัฐบาล ให้รัฐบาลลงมาแก้ไขปัญหา คุณยุ้ย ไม่ใช่นักข่าวไม่ใช่กระบอกเสียงแต่คุณยุ้ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นศิลปินก็ถือว่ามีความกล้าหาญนะครับ มีความกล้าหาญ ที่ออกมาเรียกร้องไปถึงรัฐบาล เพราะช่วงโควิดนี่มันหนักจริงๆก็ออกมาเรียกร้องเช่นแบบว่าเฮ้ยมีคนป่วยมีคนเสียชีวิตเตียงไม่พอเขาออกมาเรียกร้องก็ถูกแล้ว และศิลปินดารานักร้องอีกหลายคนที่ออกมาคอเอาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นการเสียสละเป็นความกล้าหาญ ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนจุดยืนผมผมก็เรียกร้องผมก็บอกไปแล้วว่าผลประโยชน์ต้องเป็นของชาวบ้าน ชาวบ้านไม่มีทางคำว่าได้ดีที่สุดหรอกมันต้องดีกว่าทุกอย่างมันต้องดีเรื่อยๆนี่คือจุดยืนของผมผมเข้าข้างชาวบ้าน แล้วก็มีคนแบบเนี้ยเขาก็อยากจะปกป้องชาวบ้านซึ่งถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ มันไม่ได้มีคือคุณจะไปปกป้องรัฐบาลทำไมเขามีทีมโฆษก เขามี บุคลากรทีม พี อาร์ ที่คอยจะปกป้องเขาอยู่แล้วและผลประโยชน์ก็ไม่ได้ตกอยู่กับใคร ครั้งหนึ่งคุณหยองหรือ คนฝั่งคุณหยองหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ออกมาเรียกร้องไปถึงรัฐบาลไม่ใช่เหรอ เพียงแต่ว่ามันกลับข้างกันนั่นเอง วันนี้ ทุกคนต้องเอาหลักให้ชัดนะครับคุณหยองเนี่ยหรือว่าฝั่งคุณหยองเนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนก็เคยออกมา กดดันโจมตีวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลคุณยุ้ยเขาก็ทำหน้าที่นั้นเหมือนกันนั่นแหละครับ เราควรสนับสนุนซะด้วยซ้ำไปที่ ที่ใครก็ตามแต่โดยเฉพาะศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงที่เขามีผลประโยชน์ทางรายได้ทางธุรกิจและกล้าออกมาเรียกร้องแบบนี้ ให้กับชาวบ้านให้กับประชาชนตาดำๆนะครับ ไม่ใช่ว่าใครออกมาเรียกร้องอะไร แล้วไม่ตรงใจกับสิ่งที่ตัวเองเชียร์รัฐบาลเนี่ยแล้วก็จะไปโจมตีเขาเนี่ย ทั้งๆที่ครั้งหนึ่งตัวเองเนี่ยก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกันเนี่ย นะ มัน มันก็ต้องเอาหลักการตรงนี้ให้ชัดนะครับว่าการเรียกร้องไปถึงรัฐบาลเนี่ยคือสิ่งที่ ที่ดีงามนะครับการวิพากษ์วิจารณ์การเรียกร้องให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับไม่ควรที่จะมีใครไปไปโจมตีไป วิพากษ์วิจารณ์กลับได้แต่ไม่ใช่ว่าไปบูลลี่ ไปใช้ถ้อยคำรุนแรงหยาบคาย ซึ่งในเนื้อหารายละเอียดที่คุณยุ้ยเข้าไปแจ้งความแสดงว่ามันก็ต้องมีมูลแหละครับ ไม่งั้นพนักงานสอบสวนเขาไม่ออกหมายเรียกหรอก คุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ก็รอติดตามนะครับว่าหลังจากนี้คุณยุ้ยจะว่ายังไงสำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคลทีมข่าว Easy ยุคล Easy News ชุมชนซึ่งผลิตสินค้าแล้วก็ทีมงานต่างจังหวัดรวมไปถึงโครงการรถข่าวปันสุขของเรานะครับสามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้นะครับอันนี้เป็นแหนมนะขาวๆเนี่ยมันเป็นออกมาจากช่องฟรีซเป็นน้ำแข็งชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแหนมจากอำเภอปัวจังหวัดน่านถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือเอาชัวร์สุดด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดสั่งซื้อเข้าไปในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้เพราะหากพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะไปปนกับคอมเมนต์ข่าวและทีมงานเขาอาจจะหาไม่เจอหรืออีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์นะครับก็คือกล่องข้อความหรือที่เรียกว่า inbox เพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับชุดละแค่เพียง ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นหนึ่งชุดมีสิบชิ้นแหนมทุกชุดของเราทำสดใหม่เสมอแล้วก็หมูให้เทศบาลตรวจสอบความสะอาดก่อนแล้วนะครับมีหมูมีหนังหมูแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะครับหลายคนที่สั่งไปรับประทานพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าอร่อยมากๆไม่เคยทานแหนมแบบนี้มาก่อนผมก็ไม่ได้อยากโม้ไปมากกว่านี้แต่ผลตอบรับเนี่ยสุดยอดจริงๆผมดีใจที่คนกินเนี่ยบอกว่าอร่อยสุดยอดเลยนะครับจะไปทานดิบสำหรับคนที่ชื่นชอบอยู่แล้วหรือจะเอาไปทำสุกก็ได้หลายเมนูเลยนะครับบางคนสั่งซื้อตอนแรกเนี่ยชุดเดียวหลังจากนั้นสองชุดสามชุดห้าชุดสิบชุดยี่สิบ สามสิบชุดยังเคยมีมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญเราทำวันละไม่เกินแค่แปดสิบชุดเท่านั้นนะแปดสิบชุดเท่านั้นเพื่อต้องการรักษาคุณภาพไม่ได้เน้นปริมาณอยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยนะนี่คือความตั้งใจของผมนะอยากให้ทุกคนได้รับประทานของอร่อยนะครับทีนี้ก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมบางท่านที่ทักเข้ามาบอกว่าเป็นนักข่าวอย่าเอาเวลาอ่านข่าวมาขายของสินะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมหลายท่านที่ช่วยตอบคำถามให้คือผมเป็นสื่ออิสระผมเป็นสื่อที่ไม่ได้เป็นค่ายยักษ์ใหญ่สปอนเซอร์ก็ไม่มีอะไรแบบเนี้ยคุณผู้ชมนึกออกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็ต้องยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองให้ได้ผมมีทีมงานผมมีลูกน้องผมมีค่าใช้จ่ายที่คุณผู้ชมไปเห็นว่าไปทำข่าวแต่ละทีนั่นแหละครับผมต้องจ่ายเงินเดือนคนนะครับผมก็ต้องสร้างสวัสดิการให้กับ ทีมงานของผมนะไม่ให้น้อยหน้าไปกว่าที่อื่นคือไม่งั้นคนทำข่าวก็หนีไปอยู่ช่องใหญ่ๆกันหมดนะครับไม่มีใครทำข่าวกล้าเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนเพราะว่าเวลาไปอยู่ช่องใหญ่บางครั้งมันก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหารายได้ผมต้องหาเงินมาจ่ายลูกน้องไง ผมก็เลยอ่านไหนๆก็ไหนๆละไม่อยากจะหาแต่เงินหนึ่งช่วยชุมชนสองของต้องอร่อยนะคุณผู้ชมต้องได้ทานของอร่อยที่สุด นะอันนี้คือความตั้งใจสามจ้างงานในต่างจังหวัดนะดูต่างจังหวัดที่อำเภอปัวไม่ต้องมาทำงาน ในเมืองใหญ่มาทำงานในกรุงเทพนะครับ แล้วเรายังเอามาทำโครงการรถข่าวปันสุขอีกออกช่วยชาวบ้านตามแล้วแต่โอกาสจังหวะที่ ทำได้นะครับแล้วก็ทำทีมข่าวนี่แหละทีมข่าวคนหนึ่งเนี่ยเงินเดือนเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ อย่าหาว่างั้นงี้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องสองสามหมื่นสี่หมื่นอัพกันหมดอ่ะ นะ ทีมข่าวที่ต้องไปทำข่าวบุกตะลุยฝ่าดงฝ่าไอ้นู่นนี่นั่นเนี่ยนะเนี่ยแค่เงินเดือนนะยังไม่รวมถึงพวกสวัสดิการยังไม่รวมถึงพวกค่ารถค่าน้ำมันค่าอินเทอร์เน็ตค่ามือถือโอ้โหเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับไม่อยากจะคิดคำนวณหรอกมันจะเยอะนะเดี๋ยวมันจะท้อไปก่อนเห็นไหมฮะเพราะนั้นนี่ก็ต้องหาเงินไงครับ ถ้าไม่หาเงินจะยืนอย่างนี้ได้เหรอ ผมก็คงเป็นแค่ได้นักข่าวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง นึกออกไหมฮะ ผมก็คงเป็นได้แค่นักข่าวธรรมดาพิธีกรธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็คืออาจจะมีไลฟ์สดแบบนี้แล้วก็ไปจัดรายการที่สถานีหรืออาจจะต้องไปเป็นพนักงานประจำของบางช่องบางสื่อเพื่อหาเงินเดือนมาเลี้ยงตัวเองครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนึกออกไหมครับนึกออกไหมฮะ แต่วันนี้เนี่ย เรามีเจตนารมณ์ไหมที่เราอยากจะทำเพื่อชาวบ้าน เราไม่อยากจะต้องไปพันธนาการอยู่กับใครอะนะอาจจะมีรับจ้างงานนู่นนี่นั่นบ้างก็ว่ากันไปเราก็จะมีจุดยืนของเราก็คือ Easy News Easy ยุคลเห็นไหมทุกวันนี้ก็มีทีมงานเนี่ยนะครับโอ้โหยี่สิบกว่าคนนู่นนะ คุณผู้ชมคิดดูสิครับว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้อง คือไม่งั้นเขาจะมาทำงานกับเราได้ยังไงอ่ะถ้าเราไม่จ้างเขาอ่ะ มีด้วยเหรอคนจะมาทำงานให้ผมฟรีเนี่ย แล้วเขาจะเอาอะไรกินน่ะนี่มันคือความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้เกิดความเห็นใจอะไรเลยนะครับแต่ผมต้องการชี้แจงข้อคอรหาว่าเฮ้ยมาขายมาขายของทำไมเป็นนักข่าวแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับใครที่ไม่เคยทานเนี่ยต้องลองดูสักครั้งในชีวิตผมกล้ารับประกันเลยผมซีเรียสมากในเรื่องของคุณภาพและก็รสชาติความอร่อยนะครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างคุณผู้ชมครับมันมีลิงก์ไลน์อยู่นะมันมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็ คุณผู้ชมก็ด้านล่างมันมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยครับ นะกดเข้าไปแอปเข้าไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ไปทักทีมงานเขาก่อนเลยบอกว่าสนใจแหนม นะหรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือ inbox ครับเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะสะดวกแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยเน้นช่องทาง ไลน์กับ Inbox เนี่ยมันจะมันจะชัวร์ที่สุด ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่อุดหนุนแล้วก็ให้โอกาสยุคลเสมอมาผมจะทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับคุณผู้ชมให้มากมีคุณภาพแล้วก็ดีที่สุดส่วนแหนมนี้อร่อยแท้แน่นอนครับขอบคุณครับ